แล้ววันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการรัตนโกสินทร์ไอส์แลนด์ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น 22 ของอาคารค่ะ มีเนื้อที่อยู่ที่ 83.14 ตารางเมตรค่ะ เป็นแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นห้องคอนโดที่ใหญ่แล้วก็น่าอยู่มากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนทั้ง 2 ห้องนะคะ ที่แต่ละห้องเนี่ยเขามี built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการรัตนโกสินทร์ไอส์แลนด์ค่ะ เป็นโครงการคอนโดนะคะ ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพค่ะ อยู่ติดกับถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะ เดินทางสะดวกมากๆ แล้วก็ยังรายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างพาต้าปิ่นเกล้าค่ะ เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ รวมไปถึงโรงพยาบาลศิริราชอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ภายในโครงการค่ะ เขาก็ยังมีรปภ.คอยรักษาความปลอดภัยให้กับลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ตามมินขึ้นไปชมกันบนห้องเลยค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็มายืนอยู่ที่ห้องเลขที่ 171/165 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น 22 ของอาคารค่ะ มีเนื้อที่อยู่ที่ 83.14 ตารางเมตรค่ะ เป็นแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นห้องคอนโดที่ใหญ่แล้วก็น่าอยู่มากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อเดินเข้ามานะคะคุณผู้ชมจะเจอกับห้องโถงโล่งๆเลยนะคะ ตรงนี้สามารถจัดแบ่งได้เลยค่ะตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นมุมของห้องทานอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมของห้องนั่งเล่นค่ะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะเจอกับห้องครัวนะคะ ที่เขามีประตูบานสไลด์แบ่งไว้ให้เป็นสัดส่วนเลยค่ะ ถัดจากห้องครัวไปนะคะ ออกไปจะเป็นระเบียงค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นลานซักล้างได้เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ เขาก็ยังมีระเบียงเล็ก ๆนะคะ เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ออกไปรับลมจากตรงนี้ได้อีกด้วยค่ะ เดินถัดไปนิดนึงค่ะ จะเจอกับห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ไว้ให้ครบถ้วนพร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนทั้ง2ห้องนะคะ ที่แต่ละห้องเนี่ยเขามี built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และที่สำคัญภายในห้องนะคะ เขายังมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ เอาไว้เปิดรับลมถ่ายเทระบายอากาศได้ดี แล้วก็ทำให้ห้องนอนดูโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง คอนโดรัตนโกสินทร์ไอแลนด์ ปิ่นเกล้า โดยเริ่มต้นจาก ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ขับตรงไปตามทาง ประมาณ 1.4 กิโลเมตร ให้กลับรถ ขับตรงไป ประมาณ 600 เมตร ให้เลี้ยวเข้าซอยพระปิ่น 17 โครงการจะอยู่ด้านหน้า
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับห้องสวยๆที่มินพาไปชมกันในวันนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok ค่ะ และเรามีแอปพลิเคชันแล้วค่ะ กับแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวมทรัพย์กว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันนะคะ ทางบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมและคอนโดเลยค่ะ ยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้